สวัสดีค่ะ นาริตะโตเกียว FC มื้อนี้ก็มีข่าวคราวน้องเจนนี่ซีโฟร์โตเกียวมิวสิคเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาวก็โพสต์ว่าวันนี้ลูกสาวแม่ แม่ยิ้มกว้างส่งกำลังใจให้คนที่กำลังท้อนะคะ สำหรับงานวันนี้หนองใหญ่จังหวัดชลบุรี กราบขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ๆทีมงานอาจารย์นักดนตรีสโนว์แบนด์ค่ะ ขอบคุณพี่น้ำสำหรับผมวันนี้นะคะ ขอบคุณแม่ๆที่มาให้กำลังใจหนู และขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวที เจนนี่ซีโฟร์ แฮชแท็กโตเกียวมิวสิค พรุ่งนี้เจอกันพัทยาครับ FC กำลังไหลเข้ามาให้กำลังใจ เขียนคอมเมนต์ล้นหลามนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย วันนี้หนูเจนแต่งตัวสวยหวานน่ารักมากค่ะ น่ารักอยู่แล้วน้อง น้องเจนนี่ก็มาตอบคอมเมนต์ ออร่าน่ารักจัง วันนี้สวยมากค่ะ ว้าว สวยมาก สวยน่ารักมากจ้า สวยน่ารักมากจ้า สวยงาม สวยมากเลยจ้า สวยงามจ้าน้องเจนนี่ รูปนี้สวยเหมือนดารา คุณอุ้มลักขณาเลยค่ะ สวยมากค่ะ สู้ๆนะคะ รักที่สุดคนนี้สวยค่ะ สวยทุกวันจ้า น่ารักอ่ะ น้องเจนนี่ก็มาตอบคอมเมนต์น่ารักค่ะ สวยมากเลยพี่เจนนี่ น้องเจนนี่ก็มาตอบเลิฟๆส่งหัวใจให้เนาะค่ะเนาะ สวยมาก น้องเจนนี่ก็มาตอบเลิฟๆส่งหัวใจให้ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า น้องเจนนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ จั่งใดก็ฝากข้อความไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวแอดมาตอบ ขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย